Okay, start.
เอาเลยค่ะเออ
No.
Start.
เร็วๆเดี๋ยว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 แป๊บนึงอ่ะ
พูดว่าอะไรพูดว่าอะไร
ก็ไม่นึงก็ไม่ต้องพูดอะไรเลย
อ่าอ่าไม่พูด
เออ
เริ่ม
เริ่มหรือยังคะ
Action
สตาร์ทหรือยังที่มี่
Start, start, yes.
อ๋อสตาร์ทแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam เห็นพี่แจ็คหรือเปล่า
ไม่เห็น
เออไม่เห็นไม่ต้องหลบเดี๋ยวก่อน ตัดผมอยู่ เขาบอกว่าที่เพื่อนๆบอกว่าให้รีวิวเดี๋ยวนะยังไม่เฉยนะคะ อันนี้จี้จุดก่อนห้ามดิ้น ก็ให้บอกเพื่อนๆบอกว่าให้รีวิวตัดผมผู้หญิงอะค่ะ อันเนี้ยผมนี่มาดูนิดนึงค่ะ ผมผู้หญิงเนี่ย อันเนี้ยผมเขาย้อนนิดนึงนะคะ ผมมีปัญหามากค่ะ คือครับเขาถ้าไม่ได้หุ่นและใบหน้าเขาที่สวยเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งเลยนะคะ อันนี้คือผม have problem นะคะ ตรงนี้นะคะ ผมมีปัญหา แล้วก็ตัดผมอันนี้พี่ไม่ได้ไดผมนะ เออ you close here you เดี๋ยว wait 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 เออ you close ตรงนี้เฮ้ยเออ
หามเลย
ห่ามึงเอ้ย พูดไปตั้งนานไปปิดลำโพงฉัน นี่นี่นี่อ่า
ผมย้อนอ่ะผมย้อน
อ่า have problem hairline you said hairline นะ hairline มีปัญหา
ไม่ใช่อะไร growth pattern มีปัญหา
อะไรผม อะไรนะ
Growth pattern
Growth
grow
growth pattern
Growth pattern
เดี๋ยวค่อยไปเรียนเออ
Hairline.
then อ่าหน้าลูกค้า ผมหน้าม้าเนี่ยผมผมตรงมากเพื่อนๆค่ะ คุณคุณตัดผมที่นี่มานานหรือยังคะ คุณพอคุณทรายแพรตัด
สิบปีค่ะ
เราตัดกันมาจะสิบปีแล้ว แต่เราเห็นผมบ๊อบแบบนี้เราเปลี่ยนกันหลายสไตล์เหมือนกันนะพี่แจ็คไม่ได้ตัวเตี้ยนะคะ พี่แจ็คก็ร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนิดนึง แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสูงพิมนุมานาร้อยเก้าสิบกว่า นิดนึงจริงอ้าวดูรองเท้ามาดูนี่ นี่ อ่าโอเค เข้าใจนะ โอเค เออมานี่เลย เดี๋ยวนิดเดียวก็นิดนึงลูก เดี๋ยวนะ มา ก็ไปเลยค่ะ
ลงไปหน่อยไม่เห็นตัวแต่เขา
อันนี้ไม่ใช่นางแบบนะครับ เป็นลูกค้าครับผม
Long hair now. Yeah.
ก็มาเลยค่ะ ก็นิดนึงนะคะ
Maybe
นี่ค่ะ โอ้ย เห็นไหมหลุดหมด ก็
I don't know. Since it's short, it looks better.
มา
Yeah.
ทำไม อ่า ทุกอย่างจะสวยไปหมดเลยนิดนึงมา เดี๋ยวนะมา
อ่ะต่อค่ะ
ค่ะ ผมตอนแรกเขาบอกว่าพี่แจ็คหาตัดผมไปอ่ะกระดกบิดไปบิดมา มีปัญหาเพราะว่าเวลาให้ลูกค้าตัดผมนะลูกค้านั่งไม่ตรงก็ปล่อยตัดไม่ตรงนั่นแหละ ปล่อยไปนะคะถ้านั่งไขว่ห้างคอจะเอียงอย่างนี้นะบ๊อบจะไม่เข้าถ้าบอกให้เขานั่งตัวตรงนิดนึงแล้วให้ยืนซ้ำอันนี้เราไม่ได้ใดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็นั่ง
ค่ะ
มานั่งนี่ นิดนึงนิดนึง ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เช็คหมดแล้วนะคะเห็นท้ายทอยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ยังไม่เห็นหรอกไม่ได้ให้ดูเลย <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเอากระจกก่อนนะเดี๋ยว เออเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะ นี่โอเคตรงนี้นี่ตรงนี้ด้วยตกลงด้วยโอเค อ่ะ อันนี้แค่เป่าอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ Amazing อะค่ะ สิบปีเพิ่งเห็นพี่แจ็คตัดได้อย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้ใดนะคะ อันนี้เขาไม่ใช่นางแบบนะคะ
Amazing
ทำงานอะไรนะเป็นแอร์
โอเค
เป็นแอร์กี่ค่ะสายการบินไทยค่ะอันนี้ทรงนี้สวยๆเขาไม่ค่อยมีเวลา น้องๆมาสระผมเออมาไดผมนิดนึงลูกมาวิ่งมาเลย
พี่แจ็คตรงนี้ทื่อไปหน่อย
นิดเดียวใช่ไหมคะอ่ะมานี่ โอเค pause ไปก่อน pause stop ไปก่อน pause